สวัสดีค่ะพบกับ channel ของเราอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเรานะคะก็จะมา รีวิวสกุชี่ที่ สโลนะคะ ไปดูชิ้นแรกกันก่อนเลยค่ะ เรานะคะก็จะเริ่มจากสกุชี่ที่ ไม่สโลเท่าไหร่นะคะ ดูเลยค่ะ ค่ะสกุชี่ที่ไม่สโลนะคะนี่เลย นี่เลยค่ะจะเป็นปังแผ่น มันก็แบบไม่ค่อยสโลนะแต่กลิ่นมันหอม คือความจริงอ่ะในกล้องมันไม่สโลอ่ะแต่ความจริงคือมันสโล หูกลิ่นยังหอม แต่กลิ่นมันเริ่มหายแล้วนะคะถือว่าสโลดีเนาะ เดี๋ยวเก็บไว้ดีกว่า เดี๋ยวกลิ่นมันหายเราไม่ชอบให้กลิ่นมันหาย กลิ่นมันหอม เฮ้ยหายกลิ่นหายค่ะเพื่อนๆเรานะคะก็จะถือว่ามันเป็นสกุชี่ที่มีกลิ่นนะคะเพราะว่า เราก็ถือว่าเป็นสกุชี่ที่มีกลิ่นอยู่นะคะ เพราะว่ามันก็ยังมีกลิ่นอยู่นิดๆมันไม่ได้กลิ่นหอม สโลนะคะความจริงอะ ชิ้นต่อไปนะคะก็เริ่มจากเป็นอันนี้เลยกันค่ะ ไม่ใช่สิ อันนี้นะคะมันจะมีสองอันนะคะเป็นที่เก็บสกุชี่อันใหม่นะคะก็จะเป็นบันปอมปอมอย่างนี้ ส่วนสกุชี่โมจิคือ โอเคไหม อันที่ไม่ค่อยสโลอันนี้เอาไปแช่ตู้เย็นมานะคะมันก็เลยแบบสโลมานิดนึง สโลกว่าเดิมเนาะ เดี๋ยวนะ ดูสองให้ อันนี้นะคะชิ้นต่อไป <laughs> ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นบันปอมปอมค่ะบันปอมปอมค่ะ สโลนะคะ ไม่มีกลิ่นนะเพราะว่าตามจริงมันมีกลิ่นนะคะแต่ว่ากลิ่นมันหายแล้วก็เลยถือว่ามันมีกลิ่นเนาะส่วนปังแผ่นเนี่ยก็มีกลิ่นอยู่หอมด้วยแหละชอบ นี่นะคะก็จะเป็นบันปั๊มปั๊มค่ะสโลนะคะแล้วก็จะเป็นสกุชี่โมจินะคะ แต่มันอาจจะไม่เหมือนโมจิเท่าไหร่เนาะ เป็นสกุชี่โมจิที่ไม่เหม็นมากเลยค่ะ แล้วมันจะต้องมีเกล็ดๆใช่ไหมคะแต่ว่าของเรามันไม่มีเกล็ดนะเขาบอกว่าเป็นสกุชี่โมจินะคะ ตามจริงมันคือสกุชี่อะไรไม่รู้แหละ น่าจะโมจิเลยเนาะเพราะว่ามันเหมือนโมจินะนี่นะ มันเหมือนขนมปังเห็ดแต่ว่า ดูสิมันเหมือนขนมปังอะแต่เราเรียกเป็นโมจิเนาะ นี่นะคะก็มีตำหนิแค่ตรงนี้เนาะ นี่นะคะต่อไปเราเดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ <laughs> โอเคค่ะก็เก็บใส่กล่องเรียบร้อยแล้วนะคะจะเป็น ตรงนี้ก็จะเขียนว่าบันปอมปอมนะคะแต่ถ้าใครไม่เห็นก็ต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าเราใช้ปากกาเขียนเนาะ ก็แพ็กเกจกล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็น เดี๋ยวนะคะขอเปรียบเทียบแป๊บหนึ่งนะ
ออกทั่ว สั่ง20
อ่ะ รีวิวทั้งสองชิ้นเลยละกันนะคะ เพราะว่าสองชิ้นนี้มันสโลเท่ากันเนาะ หนึ่งสอง
ส่งเขา100เดียว เราขาย200 300
อันนี้สโลกว่าหรือเปล่า เดี๋ยวนะ มันแปลกมากๆเลย
ที่โอตีไปทำร้านน้ำไปคุยกันไอ้อบต บอกเสร็จแล้วมาให้ผม20
อ๋อ ได้ผู้สโลกว่า อันนี้คือสโลกว่านะคะ
แล้วเราใช้อะนะ
แต่มันใกล้เคียงกันมากอะสมมติอันนี้ขึ้นปุ๊บ อันนี้ก็ขึ้นปั๊บเลยอะ ต่อไปนะคะก็เป็นไอศครีมนะคะ มีกลิ่นนะคะ แต่เราขอไม่ดมนะคะ เพราะกลิ่นมันหาย ตั้งแต่ตอนที่เราซื้อมาแล้วแหละ แล้วตอนนี้นะคะ แล้วก็ดมอีกมันก็มีกลิ่นอยู่นะ เพราะว่ามันอบ
แล้วงัดแล้วไม่มีไม่พับมาไฟเลื่อยที่เลื่อยซุงอ่ะ
กลิ่นก็เลยแบบ โอ้ย กระจายให้มันเดิม
ไอ้ที่มีฟันเลื่อยอะ
แพ็กเกจก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ เพราะว่าแพ็กเกจเก่ามันดูแบบ
ทำดูเลย
น่าเกลียด อันนี้ก็น่ารักกว่าเดิมนะคะ ก็ตามจริงแพ็กเกจก็ไม่ยับนะ แต่พอแบบเอามาบีบเล่น
กันไกรมันไม่หนักหรอกแต่เนี้ยไอ้สเตนเลสที่เราตัดร้านน้ำเมื่อเช้านี่มันหนาถ้ามันหนาแล้วก็กินแรง
นี่นะคะ ก็จะเป็นสกุชี่ไอศครีม งำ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 ตรงโคนไอศครีมนะคะ ก็เหมือนมากๆเลย สโลนะคะ เริ่มสโลค่ะ อันนี้นะคะก็หยิบมาทั้งหมดเลยนะคะ กับสกุชี่ของเราที่สโลนะคะคือจะแบบไม่ค่อยเห็นความสโลเท่าไหร่เนาะ แต่มันก็สโลนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นชิ้นนี้เลยค่ะ ทุกคนคงรู้นะคะว่าเจ้าแม่สโลของเราคืออันไหน อันนี้ไม่ใช่เจ้าแม่สโลนะ เดี๋ยวจะซูมเข้าไปอีกค่ะ แต่ถ้าใน YouTube ไม่ชัดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าเราซูมเนาะ นี่นะคะก็สโลมากมากมากเลยค่ะ เราของเจ้าแม่สโลนะ เราชอบชิ้นนี้มากที่สุดนะคะ เพราะชิ้นมันดูใหญ่ๆด้วยนะ ดูสิ ชิ้นใหญ่ด้วย นุ่มสโลด้วยค่ะ ก็ตรงนี้ก็จะเห็นแท็กแล้วเขาจะเขียนว่ารีไซเคิลด้วย ค่ะ เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็น หัวใจค่ะ เย้ หัวใจนะคะ ชิ้นนี้ นุ่มสโลนะคะ เป็นเจ้าแม่เจ้าแม่เจ้าแม่สโลเลยก็ว่าได้นะคะ แต่มันเหมือนสโลแน่นอนนะ เพราะว่าอยู่ในถุง สโลเฟอร์ นี่นะคะ ข้างหลังก็จะเห็นแท็กด้วย หัวใจก็ใส่แท็กไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะก็หมดไป ค่ะก็หมดไป ค่ะก็หมดไปแล้วนะคะ กับสกุชี่ที่สโลของเรานะคะ และถ้าใครชอบ part นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กด subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ